บอกเดี๋ยวนี้พ่อจนแล้วต้องจะขายบ้งขายบ้านไปนู่นไปเลย
เออ
แล้ว
จริงๆไม่ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมครับ
เราเป็นความคิดว่าถ้าต่อไป ไอ้นั่นกาแฟกาแฟเนี่ยมันขายไม่ได้จริงๆแล้วเราเอาเงินที่ไหนมาจุนเจือครอบครัวจุนเจือให้เงินเดือนเด็ก
ครับ
เราคิดว่าแต่นี้คุณเมื่อวานนี้คุณแซมเข้ามา บอกหลังจากนี้จะหาตังค์ให้ คุณแม่เขาใช้สักสามสี่แสนอยู่ได้เป็นปี แล้วก็บ้านไม่ ก็พ่อก็ยังอยู่ แล้วเด็กก็ขายกาแฟไปแม่เขาอาจจะไปอยู่กับน้องสาวเขาอยู่กรุงเทพอยู่บางนา ก็คิดกันอย่างนี้